สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง YouTube นายวัดนะครับ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับนายวัดสิพามาชมสวนพ่อใหญ่บุญโฮมนะครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสาน มาเบิ่งกันว่าพ่อใหญ่บุญโฮมเลาเฮ็ดหยังแหน่ครับ ก็มีเถียงนาน้อยครับ ไว้ท่าเซาแดดเซาห่ม ครับหลบแดดหลบฝนนะครับ เถียงนาน้อย อยู่ทุ่งนาครับบรรยากาศดีแรงครับ นำรั้วนำสวนเพิ่นก็สิปลูกกกกล้วยครับ ปลูกกกกล้วยไว้ริมสวนครับ ทางเข้า กกกล้วยเพิ่นก็สิปลูกอ้อมๆนะครับไว้ในสวนเพิ่น อ้าวพอดี พ่อใหญ่บุญโฮมเลาอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวไปถามเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแนวใดไปมาจั่งใดนะครับ ตอนนายวัดมักแรงครับ บรรยากาศ กลางทุ่งนาครับ อืม ถ่ายบรรยากาศ อ่ะเจ้าของเพิ่นอยู่พอดี สวัสดีครับพ่อใหญ่บุญโฮม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ็ดหยังน้อ
เอาอัน ว่านเมียให้ปลา
หว่านเหยื่อให้ปลา
ว่านเมียปลาดุกปลาดุก
โอ้ ปลาดุกนะครับเพิ่นเลี้ยงปลาดุก ใส่กำลังงามๆครับ
ใส่กำลังพอปนพอออม
ใส่กำลังพอป่นพอออม ให้เป็นอาหารเม็ดเนาะ
อาหารเม็ด
อาหารเม็ดนะครับ
อาหารปลาดุกขนาดใหญ่
อ่า ปลาดุกขนาดใหญ่ครับ
ปลา เดือนกับสิบห้าวัน
ปลาที่เห็นนี่คือหนึ่งเดือนกับสิบห้าวันกับประมาณสี่สิบห้ามื้อเนาะ
แม่น
ประมาณสี่สิบห้ามื้อครับก็โต ขนาดนี้ครับ
กะว่าได้สองเดือนก็ยังสิเอาขึ้นขาย มันได้ถึงสองเดือนก่อนอันนี้มันก็ได้เดือนครึ่ง
คิดว่าประมาณสองเดือนก็สิได้จับขายพอดีเนาะครับ
สองเดือนก็จับขายขายไปเรื่อยๆ
ครับ
บ่ได้เอาขึ้นเบิด
เอาพ่อใหญ่บุญโฮมให้ถามแหน่ อั่น สวนเรานี่พิกัดอยู่ไสน้อพิกัดอยู่บ้านใดน้อนี่
อยู่บ้านทาโพครับบ้านทาโพ
บ้านท่าโพ
บ้านทาโพ
ตำบลโพธิ์ใหญ่
ตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ
ครับ
เนื้อที่อยู่นี่ประมาณจักไร่พ่อใหญ่บุญโฮม
ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงาน
หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
ขนาด
หนึ่ง
บ่บ่ใหญ่ดอก เฮ็ดบ่ขนาดเล็ก
หนึ่งไร่หนึ่งงาน เฮ็ดบ่อ
สี่บ่อห้าบ่อ
เฮ็ดบ่อไว้ห้าบ่อนะครับ บ่อที่เราเฮ็ดนี่ เอาแมคโครขุดบ่หรือแนวใด
อ่าบ่อเลิกนี่เอาแมคโครครับด้านนี้เอาแมคโคร
อันนี้เป็นบ่อลึกเพิ่นเนาะครับ
อันนี้บ่อเลิกอันนี้เอารถไถนาอ่ารถไถอ่า สมรถไถแทรกเตอร์เฮาดันเอา
อ๋อ เอารถไถส้มรถไถแทรกเตอร์
เอารถไถแทรกเตอร์ดัน
ดันเอาเลย
ครับคันเอาแมคโครมันสิเลิก
อืม
ก็เลยเอา ขนาด ขนาดประมาณเมตรนี่แหละ
ครับ ปกติแล้วหม้องนี้เป็นสวนแต่ใดบ่ครับพ่อใหญ่บุญโฮม
ก็กี่เป็นทีหน้าครับเป็นทีหน้า
อ๋อ แต่กี้เฮ็ดเป็นที่นา
เป็นทีหน้า
บัดนี้คิดแนวใดคือจั่งอยากเฮ็ดเลี้ยงปลา
ก็ เพราะว่าก็ขายปลา
ขายปลา
เออเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นขายปลาขาย
อืม
กบก็เลยเฮ็ด อ่า อาหารคือคือคือเฮ็ดอัน เลี้ยงปลาหมู่นี้เสริม
ครับ
ขายปลาซี่มันก็
ก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลย
ก็เลยเลี้ยงปลาดุก
ก็เลยเลี้ยงปลาดุก ปรับจากแปลงนาเป็นปลาดุกนะครับ
เลี้ยงปลาดุกพอได้ พอได้เสริม
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่แล้วนะครับ ของสวนพ่อใหญ่บุญโฮมเพิ่นก็สิมีแต่บ่อนี่แหละครับ กับมีเถียงนาน้อยอยู่นี่ แล้วก็ฝั่งทางนี้นี่สิเป็นแปลงข้าวเนาะ ฝั่งทางนี้แปลงข้าวตกมาปีนี้ครับ เพิ่นก็เลยปรับ อ่า เป็นบ่อปลาทั้งเบิดครับ
ปลา
แต่ว่าใช้รถแทรกเตอร์เฮ็ดนะ ฝั่งทางนี้เพิ่นเลี้ยงกบไว้นะครับ เอาว่าเรื่องเฮ็ดบ่อเพิ่นใช้รถแทรกเตอร์เฮ็ดนะครับ รถแทรกเตอร์เฮ็ด
ที่
อ่าคิดกันเป็นชั่วโมงบ่พ่อ
ปลาปลา ที่ อ่าเหมากันเลยครับ
เหมากัน เบิดหลายปานใดสี่บ่อ
เหมากัน มีบ่
จำได้บ่
ก็รถพี่น้องเพิ่นก็เอานำ สามพัน
อืม เอาแต่ค่าน้ำมันเนาะ
ราคาน้ำมันรถพี่น้องเพิ่น
รถพี่น้องเฮ็ด กินข้าวปลากันครับ
ก็ปากัน
ดันดินขึ้น เลิกปานใดนี่พ่อ
ได้ก่อน
เลิกปานใดความลึก
เลิก เม็ด คือคู่คือหยังประมาณเม็ดนี่แหละ
เทิงคูเทิงหยังประมาณเมตรนะครับ
ประมาณ
ตอนนี้น้ำก็สิบ่ถึงเมตรเนาะพ่อเนาะถ้าที่เห็นนี่
บ่น่ะ
ก็สามารถเลี้ยงปลาดุกได้ครับ เลี้ยงปลาดุกได้
เพราะว่าบ่อใหญ่หลายก็เอาขึ้นยากเฮ็ดยาก เอาบ่อขนาดเล็กเลี้ยงบ่อขนาดเล็ก
อ๋อ ครับ เลี้ยงบ่อขนาดเล็ก ก็ถือว่าเลี้ยงไปแล้วก็ ศึกษาไปนำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลี้ยงไปศึกษาไปนำครับ
ศึกษาไปนำก็เฮ็ด อ่าเสริมให้เสริมข้าวเสริมน้ำไป
ครับ
อาศัยแต่นามันก็บ่พอใช้บ่เพียงพอ
นาก็เฮ็ดอยู่แล้วก็เลย อ่า แปลงนี้พอได้ ปรับเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนก็เลยเฮ็ด
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ครับก็เลยเฮ็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงกบไปนำ เอ้า ก็ถือว่า เป็นตาเบิ่งนะครับ พี่น้อง เป็นตาเบิ่ง
ครับก็
ของเพิ่น
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็พอได้ออกมา เบิ่งรั้วเบิ่งสวนเบิ่งปูเบิ่งปลา
ครับ พอมาเปิดหูเปิดตา พอได้มีแนวเฮ็ดเนาะ ผู้เฒ่าก็ได้
ครับ
สี่บ่อนี่เป็นปลาดุกเบิดเลยบ่ครับ
ปลาดุกเบิด เพราะตัวนั้นเป็นเป็นปลารุ่นรุ่นยี่สิบวัน
อ๋อ
รุ่นน้อย
หมู่นั้นเป็นปลารุ่นยี่สิบวันนะครับที่เห็นนี่บ่อนั้น
รุ่นยี่สิบวันอันนี้เดือนครึ่ง
อันนี้ก็เดือนครึ่งนะครับสี่สิบห้ามื้อ บ่อนี่เพิ่นว่ามีปลาดุกปลาตะเพียน แต่มันหั้งสิบ่ทันได้ใหญ่เนาะบ่เคยเห็นโตครับ
อันอันนี้บ่ทันได้มาเดี๋ยวก็มา
อ๋อ
บ่ทันได้ กำลังลอยมา เดี๋ยวกำลังมา ลงบ่อละพัน พันสอง บ่อละพัน
พันสองเงินคือพันสองโต
พันสองตัว
อ๋อพัน
ว่าพันสองเงินเด้
พันสองร้อยโตโต
พันสองร้อยตัว
นะครับ บัดนี้ซื้อซื้อมาโตละจักบาทครับ
ตัวละ หกสลึง
หกสลึง
ตัวละบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบนะครับหกสลึงบาทห้าสิบโดยประมาณ ก็เฉลี่ยแล้วได้ประมาณเอาลงบ่อละหนึ่งพันสองร้อยโตนะครับ อันนี้ก็สิเป็นปลาดุกขนาดยี่สิบ ยี่สิบวันนะครับ สิโตประมาณนี้ครับ
ยังบ่ถึงเดือน
นี่ ขนาดปลาดุกยี่สิบวันนะครับ ก็สิโตประมาณนี้กำลังใหญ่ครับกำลังใหญ่กำลังกินหัวอาหาร อาหารนี่เฮาให้ให้จักจักเทื่อต่อมื้อครับ
ให้มื้อละสองเที่ยให้เช้าให้เย็น
ให้มื้อละสองเทื่อเช้าแลง
เช้าแลงแลงก็ประมาณสี่โมง
นะครับ
สี่โมงห้าโมง
แลงก็สี่โมงห้าโมงแลงนะครับยามมื้อเช้าก็
โมงห้าโมงรอบเช้าก็ประมาณสองสามโมง
สองสามโมงเช้าครับ อืม เป็นตาเบิ่งครับเป็นตาเบิ่ง เลี้ยงไว้เบิ่งไปนำ กินไปนำเหลือกินก็ขาย ให้แม่นเหลือขายจั่งกิน <laughs>
ยายเหลือแล้วเหลือขายยังกิน
ได้เหลือแล้วเป็นแม่ค้านะครับเหลือขายเพิ่นยังกิน เอาเหลือกินก็ยังขายก็ว่ากันไปพี่น้อง รอบๆสวนนะครับเพิ่นก็ปลูกกกกล้วยไว้นะครับล้อมไว้เบิดเออเฮ็ดดีครับ บรรยากาศรอบๆ บ่อนี่ก็เป็นปลาดุกเนาะ
บ่นี่ก็ปลาดุกขนาดเดียวกันยี่สิบวัน
ปลาดุกขนาดขนาดเดียวกันกับบ่อเมื่อกี้ครับยี่สิบวัน บัดนี้เลี้ยงปลาดุกเฮามีปัญหาบ่ครับมีเท่าที่เคยเลี้ยงมาตามประสบการณ์
ก็บ่มีปัญหาเดะ
บ่มีปัญหาแม่นบ่
เพิ่งจะเลี้ยงได้สองปีก็บ่มีปัญหา
เท่าที่เลี้ยงได้สองปีก็ยังบ่ทันได้เห็นปัญหามันเนาะ
บ่บ่บ่ทันเห็นปัญหา
ว่าจะให้อาหาร
ให้อาหาร
ให้อาหารเพียงพอน้ำ
กัน
ปริมาณพอดีเนาะ
พอดี
บ่น้อยเกินไป ครับ
เพราะว่าอาศัยผักกินผักกินหยังนำ
ครับ
ผักเพราะมันเป็นบ่อดิน
มันเป็นบ่อดินครับเลี้ยงง่ายก็ให้อยู่กับธรรมชาติครับ ให้อาหารเป็นเวลา แล้วก็หลังจากนั้นถ้าหิวก็ให้เพิ่นหากินตามธรรมชาติครับ มันก็สิใหญ่ ตามมื้อตามเว็นไปนะครับ
ตามเวลาของมัน
ตามเวลาของมัน เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง เอ้าพาไปเบิ่งกบเนี่ยบัดนี้ให้อาหารกบบ่ ยามมื้อเช้า
จะให้คือกันครับ
ให้คือกัน เอ้าพาไปเบิ่งอะพาไปเบิ่งกบจักคราวแหน่ โซนทางนี้เป็นบ่อกบครับ เป็นบ่อกบ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ เป็นบ่อกบเลี้ยงไว้ในกระสังครับ เลี้ยงไว้ในกระสัง
กบรุ่นกลางกบบ่ทันได้ใหญ่
อ๋อเป็นกบรุ่นกลาง จักมื้อนี่พ่อใหญ่บุญโฮมกบ ขนาดนี้
กบขนาดนี้เดือน
เดือนหนึ่ง
ครับเดือนหนึ่งครับ
สามสิบวันนะครับ
สามสิบวัน
ตัวขนาดนี้
เดือนก็กบก็ใหญ่เร็ว ไปกินอาหารก็ใหญ่เร็วตอนนี้ก็ย่ายเหลือแล้วก็จับขึ้นขายแล้วแล้วคัดตัวใหญ่ขายแล้ว
<laughs> ส่ำนี้มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ
ตัวน้อยเขาก็พักไว้คัดตัวใหญ่ไปขาย
ครับ ตัวใหญ่มันก็พอขายแล้ว ตัวใดมันใหญ่กว่าหมู่นะครับ มันกินหลายก็ใหญ่ไว ตัวน้อยบ่ค่อยได้กินอาหารมันก็ใหญ่ช้าตัวใหญ่ก็ขายแล้ว
บางที่ก็เอาขึ้นเป็นกระสังไปพักไว้บ้าน
อืม กบเฮานี่ซื้อ ซื้อมาจั่งใดครับ หรือว่าเพาะเอง
อ่าของพ่อนี่ซื้อหวกเพิ่นมา
ซื้อฮวก ฮวก
ซื้อหวก
กบเฮานี่เนาะซื้อฮวกเพิ่นมาเป็นกิโลบ่ครับ
หวกเออ หวกเป็นกิโลเพราะว่าเขาบ่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮ็ด กบมันก็ต้องดูแลมันยากมันต้องบ่มีเวลา
อ๋อ ครับ
ก็
ก็เลยใช้วิธีการ
วิธีการเอา
เอา ลูกฮวก เอาฮวก
เอาลูกออดเอาหวก
ครับ
มาเลี้ยง
มาเลี้ยง บัดนี้เพิ่นก็สิขึ้นเป็นกบเองเลยบ่ครับ
เพิ่นก็ขึ้นเพิ่นก็กัดหางเพิ่นก็เป็นกบ
อืม
หมูหมูหมูนั่นเป็นกบน้อยอันนี้เป็นกบใหญ่
อ๋อเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนเพิ่นกัดหางแล้วนะครับ
กลาง เพิ่นกัดหางแล้ว
รุ่นขนาดนี้สามสิบวันนะครับ มีต้องได้อนุบาลบ่ครับ เอาฮวกมาหรือว่าเอาไว้ในจั่งซี้เลย
บอบอครับลงกระสังเลยลงกระสังเลย
อ๋อ อันนี้คือ บ่อเพิ่นอยู่ตั้งแต่น้อยบ่ครับ อยู่ตั้งแต่เพิ่นเป็นฮวกเนาะ
น้อย แม่นแม่นอยู่ต้นน้อย
แล้วเพิ่นก็ใหญ่
จะว่าได้จับขึ้นขายเลย
อ๋อ
บ่ได้เปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยน
บ่ได้ง่าย คืออยู่ในกระสัง
เออ เข้าท่าเด้อครับ ปล่อยไว้เที่ยเดียวเลย ใหญ่เอง
เดียวเดียว
ให้แต่อาหาร
ใหญ่รู้สึกว่าสิใหญ่เร็วกว่าบ่บ่บ่ดิน
รู้สึกว่าสิใหญ่เร็วกว่าบ่อดินเนาะ เลี้ยงไว้ธรรมชาติแบบนี้นะครับ
แม่น
อันนี้ก็เป็น เป็นบ่อดินคือกันข้างนอกเป็นดินนะ แต่ว่าให้เพิ่นอยู่ในกระสัง
ทางทางอยู่ในกระสัง
ครับ
นี่แหละก็คือออกจากห่วงมาเพิ่นก็สิมาอยู่ประมาณส่ำนี้ล่ะ
เป็น อ๋อ
ออกจากห่วงห่วงเพิ่นนี่มาเป็นกบน้อย
ออกจากฮวกแล้วก็สิมาเป็นกบน้อยตะเปาะแตะแปะจั่งซี้
แต่พอแต่แปะ
อะ
อัน อันที่บ่ทันได้เป็นกบก็เป็นเป็นหวกอยู่ในน้ำนี่แหละเวลาให้อาหารเพิ่นก็ลอยขึ้น
อ๋อ ครับ แสดงว่าอยู่ในน้ำนี่ก็มีฮวก
มีหวกเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้เป็นกบเพิ่นบ่ทันได้กัดหางเพิ่นบ่ทันได้
อืม ครับ ตัวใดเป็นขาแล้ว มีขาแล้วก็ขึ้นฝั่งจั่งซี้
ขึ้นฟัง
ง้อยตะเมาะตะแมะจั่งซี้
ง่อย แล้วก็เกาะ
อืม
เขาก็มีฟงโพดมีผักบุ้งให้ให้เพิ่นง่อย
ครับ
คันคัน
ก็อยู่แบบนี้เอาผักบุ้งใส่
เอาผักบุ้งใส่เพราะว่าเฮาบ่มีโฟมมี
ครับ
แนวอื่นมันหนุนก็คือใส่ผัก
ครับ
ใส่ผักให้เพิ่นพอได้ง่อย
ถ้าผู้ใดมีทุนแหน่ก็ซื้อโฟมเนาะซื้อแนวง้อยให้เพิ่น
ครับเพราะว่าผักก็ก็ได้ประโยชน์คือกันเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่ากบเวลาใหญ่มากเพิ่นก็สิกินผัก
ครับ
ก็ได้ประโยชน์อยู่
คือพ่อวาดก็ลองแล้วก็เลยเอาผักใส่
เอาผักใส่
ดีกว่านะครับกะว่ายาม เพิ่นหิวเพิ่นใดก็
เพิ่นก็
ก็กินอยู่แม่นบ่
ครับกินกินครับกินผักครับกินผัก
อ๋อ กินผักบุ้ง
เป็นอาหารเสริมของเพิ่น
ครับ ถือว่าก็เลี้ยง กึ่งธรรมชาติเนาะครับเนาะ แล้วเราก็ให้อาหารเพิ่น
แม่ ให้อาหารก็อยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบอยู่กับผักบ่ได้อยู่บ่ได้ง่อย
ครับ
โดดเดี่ยว
ครับ
อยู่กับผัก
อยู่กับผักอยู่กับน้ำ ถ้า
กับน้ำ
เลี้ยงระบบนี่ก็ก็ดีไปอีกอย่างนะครับ เพราะว่า
บ่ได้เปลี่ยนน้ำ
เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ
บ่ได้เปลี่ยนน้ำ
ให้มันไหลเวียนอยู่ในนี้เลยเนาะ
ไหลเวียนในนี่เลย
ครับ
ปลาอยู่ในนี่ก็เป็นปลาธรรมชาติ
อ๋อ ข้างนอกก็มีปลา
มีปลาปลาคอปลาหน้าปลาธรรมชาติปลาคอปลา
ครับ
เข็งบ้านเฮานี่แหละ
อืม แต่ละกะซังนี่เอาเอาฮวกมาลงหลายปานใดครับ
ก็สั่งละห้าโลครับ
กะซังละห้าโล ได้กบ
ห้ากิโล
โอ้
นี่แหละเป็นอยู่จังซี่ละอ่า
อยู่แบบนี้นะครับ มีผักบุ้ง
อันนี้อันนี้รุ่นน้อยอีกรุ่นน้อยลงมาอีก
อันนี้ประมาณจักมื้อครับนี่
อันนี้ยี่สิบบ้าน
โอ้ ยี่สิบวันแทบสิเหลียวบ่เห็นกบนะครับ เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวสิเบิ่งให้เบิ่ง
เพราะว่าผักบุ้งผักบุ้งนี่มันมันขึ้นนี่แหละครับมันสิได้อยู่แบบ
ยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบวันปะตัวประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
อืม ก็ดีคือกันนะครับ เป็น ผักบุ้งมีไว้ให้เพิ่นหลบให้เพิ่นซ่อนนำเพราะว่า
เป็นลบ
เบิ่งทรงแล้วมันอยู่กลางทุ่งนะครับ บัดนี้ปัญหามีนกมีงูมีหยังมากินบ่พ่อคันเฮ็ดแนวนี้
ก็ก็มีครับก็มีเฮาก็ต้องมาตรวจตาเบิ่งยามมื้อแลง
ก็มามาคอยมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ก็มี มาเบิ่งก็มีงูเข้ามาอยู่
อืม
เพราะว่ามันอยู่ทงเนาะ
ครับ บรรยากาศรวมๆนะครับ เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงแต่กบแต่ปลาเด้อพี่น้อง ตามที่นายวัดสังเกตเห็นก็สิมีพวก กล้วยนะครับ มีกล้วย มีบักบวบ
พริก
บักพริก นะครับ บักฮุ่งหมู่นั้น ผักสวนครัว อันนี้ใดมันจำเป็นนะครับ เพิ่นก็ปลูกไว้ถ้ากินนะครับ
ผักกระแยงก็มีเด้
ผักกะแยงก็มีนะครับ
ผักกระแยงก็มี
เอาตามที่เฮ็ดมานี่ เกษตรผสมผสานแบบนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เข้าปีที่สอง
ปีที่สอง
เป็นจั่งใดครับ โอเคบ่ ดีบ่
โอเคครับโอเค
โอเค
ก็ยังว่าดำเนินการต่อมันก็ได้ ผลผลิตก็มีพ่อรายได้
ครับ
เข้าครอบครัว
ครับ
เฮาก็พึ่งแต่ข้าวก็บ่ได้
ครับ
ข้าวก็ได้ขายปีละเที่ย
ข้าวก็ได้ขายปีละเที่ยก็เลยเฮ็ดเสริมไปนำ
ก็เลยเฮ็ดเสริม
ครับพอได้เบิ่ง
พอได้เบิ่งพอก็ไปเฮ็ดขายนั่นแหละ
ครับ
ไปเฮ็ดซื้อเฮ็ดขาย แต่เราบ่ได้เอาไปส่งตลาดเราเฮ็ดเองขายเอง
ครับก็ตามประสบการณ์ที่เฮ็ดมาก็ ปีที่สองนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเกษตรผสมผสาน
เราบ่ได้เน้นบ่อใหญ่เราเน้นบ่อขนาดเล็ก
ครับ
ดูแลง่ายเอาขึ้นง่าย
ครับ การจัดการมันก็ง่ายขึ้นนะครับบ่อน้อย ก็ถือว่า สำหรับเกษตรผสมผสานของสวน พ่อใหญ่บุญโฮมก็ถือว่าโอเคเนาะดำเนินการไปแล้วจั่งใดก็ฝากพี่น้องครับ ติดตาม ความคืบหน้าของสวนพ่อบุญโฮมนะครับ ว่าต่อไปสิมีหยังสิเฮ็ดหยังนะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยแหล้วครับเฮ็ดซุมื้อ
ครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อยๆ
ครับ ตามกำลังนะครับ ตามกำลังเจ้าของ ก็ขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่บุญโฮมสำหรับ
ครับ
เอ่อ การเยี่ยมชมนะครับ สวนเกษตรผสมผสานของพ่อบุญโฮมนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ เพื่อ เอ่ออัปเดตสวนนะครับ ว่าสิเป็นแนวใดนะครับ <coughs> ขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่บุญโฮมครับ
ครับ